แรงต้านแล้วขยับเข้าไปที่ facet joint ด้วย นะครับ กดลงตรงๆ แล้วก็ยังสามารถกดแบบ transverse ได้ นะครับ การกดจากด้านข้าง เห็นไหม จะเป็นลักษณะ rotate พอกดแล้วจะเกิดการหมุน หมุนของ body เห็นไหม rotate แล้วก็เป็นการไปกระตุ้นที่ facet joint ด้วย เห็นไหม ที่เราต้องไม่ต้องกดไปถึงตรงนี้ก็ได้ นะครับ เราสามารถกดผ่านไปที่ตรงนี้ได้เลย แต่ต้องระวังว่าตรงนี้มันมีอะไรครับ มี suprascapular ligament มี interspinous ligament นะมีตัวเชื่อมหมดนะ เชื่อมปิดหมดเลย เพราะฉะนั้นกระดูกเขาถึงแน่นดังนั้นการที่เราขยับเข้าไปเนี่ย ถ้าเป็น supra เนี่ยบางทีต้องคลึงดูก่อน บางทีคนไข้เจ็บแค่ผิวๆ ก็เป็น supra ligament ที่อยู่ข้างบน เราก็สามารถนวดไป ซึ่งเจอเยอะ เพราะกล้ามเนื้อมันมาเกาะ จุดเกาะต้นเกาะ
ข้างบน
ปลายเกาะต้นอยู่แถวนี้ทั้งนั้นเลย ใช่ไหมพวกกล้ามเนื้อต่างๆก็มาเกาะ แบ่งซ้ายแบ่งขวา เพราะฉะนั้นแถวนี้ก็เป็น ligament นะเราก็อย่า miss ว่าเฮ้ยเจ็บตรงนี้จะต้องเป็นจอยเสมอ ไม่ใช่ อาจจะเป็นแค่ผิวๆ การจะกดเข้าไปต้องกดให้ขยับ นะครับ ถ้านิ้วแรงเรามีสามเทคนิค ใช้อุ้งมือวางตรงนี้ pisiform bone วางตรงนี้ แล้วก็ลง
อาจารย์ลงที่ physical
นะ pisiform ตรงนี้ นะแล้วลงอย่างเงี้ยลงวางมืออย่างเงี้ยวางมือตัวนี้ซ้อนนะ
ไอ้เนี่ยที่ว่าอยู่ด้านหลังที่มองไม่เห็น
อันนี้ลงเช็คเข้าไปหน้าบ้านกลางบ้านหลังบ้านเป็นยังไงสำรวจก่อนทุกครั้งก่อนที่จะตัดสินใจรักษา เช็คดูมีเจ็บมีอะไรไหมมีชามีอะไรไหม บางทีเรากดไปปั๊บมีแวบแวบแวบมาเหมือนกัน นะฮะ transverse อันนี้ถ้า transverse จากทิศนี้อันนี้ก็ได้ ทิศนี้มันนี้ก็ได้อันนี้ก็จับได้ง่าย ยกเว้นบางคนที่เนื้อเต็มมากๆไขมันเยอะๆก็อาจจะจับยากแต่ต้องกดลงไปนิดนึง แต่กล้ามเนื้อก็จะมาเกาะอยู่แถวนี้อีกเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
อืม
งั้นต้องแยกให้ดีระหว่างกล้ามเนื้อกับจอย นะครับ
ถ้าคนอ้วนๆอาจจะไม่ค่อยเห็นจะเห็นไอ้ตรง
ส่วน transverse ส่วน thoracic เราก็สามารถมีจอยตรงนี้ครับ แต่ตรงนี้กล้ามเนื้อก็บังหมดอีก ใช่ไหมกล้ามเนื้อพวก erector spinae ก็ปิดหมด นะครับ ติดหมด นั้นการขยับเข้าไปตรงนี้ หรือจะมีเทคนิคการเขาใช้ chiro ก็คือกด เข้าไปที่ข้างๆนะครับ แล้วดันสวน พร้อมกันแคลก จะ ไปดัดในข้อนี้เลย เนี่ยคลึกคลึกอย่างนี้
อืม
ต้องหมุนตรงนี้ต้องจับหมุน
อาจารย์ทำ
หนึ่งวางมืออย่างนี้นะวางที่ข้ออย่างนี้ นะดันข้ออย่างนี้เสร็จตัวนี้ขึ้นตัวนี้ลง ต้องเร็ว มันจะเกิดการ crack ในนี้ ในบางคนเราอาจจะใช้บ้างครั้งคราว เพื่อปรับให้เขาเลือดไหลเวียนในจอย แต่จริงๆแล้วเราใช้เทคนิคนี้ได้ดีกว่า
อืม
นะ
ไม่กล้าหรอก เราไม่ชำนาญจะไปใช้อย่างนั้นได้ไง
ลองดูเบาๆ เราทำเบาๆดูได้ ลองดูเนี่ย นะฮะ ส่วนคอเนี่ยเดี๋ยวไว้ก่อน เราเล่นหลังกับ thoracic ก่อน คอเดี๋ยวจะต้องเรียนรู้พวกเส้นประสาทเส้นเลือดอีก
อืม
คอ การตรวจหลังเนี่ย ถ้าเป็นหมอนรองกระดูก เคลื่อน พอเราเจอแล้วว่ามันแวบเนี่ยต้องทำโดยเทคนิคที่นุ่มนวล กระตุ้นได้บ้าง แต่อย่าให้อย่างมากเกรด1เกรด2อย่าไปเชยเกรดลึกๆไม่ได้ อาจจะทำให้ หมอนมันไปปิ้นละทับมากขึ้น หรือการบิดตัวการดัด chiro ต่างๆ ซึ่งใช้ท่า passive ในการ rotation แล้ว crack พวกนั้นห้าม
ห้าม
เพราะว่าจะทำให้โอกาสหลุดได้ ถ้าไม่รู้ทิศทางตำแหน่งดี
อืม
นะครับ หมอบางคนไม่รู้ก็ไม่แยกตรวจไม่เป็นหมอพื้นบ้านเรานี่แหละ หรือหมอไทยเราเนี่ย
อาจารย์มีท่าหนึ่งหนูเห็นใน physio ของอังกฤษเขาทำอ่ะ หนูเหมือนว่าเขาเหมือนกับก็คล้ายๆกับจัดกระดูกเหมือนอาจารย์แต่ว่า เราทำได้ไหมแต่เราอย่าทำแรง
ทำท่าไหน
ที่อาจารย์ให้ดูแล้วกัน
ท่าอะไร ท่าอะไรทำท่าไหน
ตอนนี้ ทำไม่ได้แรงไม่ทำอย่างนั้นเลยให้ดู
ทำท่าไหน ไม่ใช่ทำอะไร ทำแบบไหนลอง